กระดาษแล้วไปแปะ
อืมได้ไหมคะ ปิวเหรอลูก แผ่นทองปิวเร็ว
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งถังขยะอยู่นู่น
อ่าทิ้งถังขยะค่ะ ทิ้งเลยค่ะลูก อ้าวไป ป้าป้าป้าทำบุญ อ๋อปิวไง อ่ะไปเดินพระธาตุข้างในแล้วค่ะเธอมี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 รอก่อนลูก นี่จ้ารอก่อนอืม
ไม่ไม่เอาไม่ไปเล่นไปลูกไป เดินดีๆ
เดินระวังค่ะ เดินองค์พระข้างในอืม
อืมขอเดินดู
เดิน เดินรอบองค์พระหน่อยลูกไปอืมเดินตรงไปนู่นก่อนค่ะไปวนขวา อืมนี่พระขวามือไหม เดินระวังค่ะ อืม อ้าวเลี้ยวขวา อืม หนูเดินเดินไม่รอป้ากับย่าเลยเหรอลูก มิมี่ เดินไม่รอป้ากับย่าเลยเหรอลูก โอ้เดินเลยเลยไม่ต้องรอ อ้าววนอีกรอบค่ะ ไปครบแล้วเราก็ลงไปข้างล่าง
เจ๊กับวงกุฎ
มีด้านสวนทาง อ่าจะครบรอบแล้วค่ะไปอีกรอบนึงค่ะ ครบรอบแล้วไปให้ครบรอบค่ะอืม อาจจะลงแล้วยกมือไหว้พระทีนึงโอเคค่ะค่อยๆลงนะคะ สุดทางแล้วค่ะ ไปค่ะเก่งมาก ไหว้พระนอนหน่อยลูกมีจ๋าจุจ้าพระนอนหน่อยค่ะ จ้าโอเค
บาอะไรนะ
ค่ะ อืม
พระโดนอยู่
ใช่พระนอนพระนอน
โดนอยู่
อืม
พระนอนนี่
พระนอน สาธุ
มานี่
ไปไหนอะคะลูก
มานี่
เดินครบแล้วมาเร็ว เราเดินครบแล้วไงเราลงลงข้างล่างแล้วนี่
มาไป เดินดีๆ ไม่ต้องรีบ
เคาะระฆังเคาะระฆัง พระจะฉันเพลแล้วเหรอ เคาะระฆังไหมคะ เคาะระฆังไหม งงงงอ่ะเคาะระฆังเลยเอาเคาะ
เคาะระฆัง
เคาะ
นะ
ไหนอ่ะ
<laughs> เคาะยังไงเคาะให้มันเคาะไอ้นั่นกับขอบนั่นไงเออนั่นเลยค่ะ
แบบนี้ดิลูก เห็นไหมจะได้กลางวาน
อ้าวตาหนู เคาะให้มันชนขอบน่านเก่งมากอ้าวไป
เออโอเค ไปไป
ไปอืม ไปเดินดีๆค่ะ น่ะมีทุกคนต้องเคาะหมดเลยเออหนูเป็นตัวแทนไงเคาะอืม ค่ะ ครูบาครูบาศรีวิชัยนะลูก ไปเดินไป ไปสิลูกเดินไปเดินไปไม่ต้องนั่นเด็ก จบครบรอบพอดีแทนแทน
เขา